พี่น้องมาเบิ่งดอกนี่นะคะพี่น้อง บ่มีคนขึ้นมาเลยเนาะพ่อเผลอตาเย้ากัดคือเฒ่า แต่ว่าขามันนั่นแล้วไปตาปนแสบ ขาเห็ดอันนี้ปนแสบแสบเด้อพี่น้องเด้อ เออเออ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินปน ขาเห็ดเพิงหวาน ปนกินลองเบิ่งเด้อค่ะ พี่ค่ะพี่น้อง ทั้งพี่ก็มี อุ้ยทั้งพี่ก็มี เอามาไว้นำกันกับดอกอันใหญ่ๆดอกใหญ่ๆนี่บ่รู้ว่าเอาได้บ่เอาได้พี่น้อง ขามันแน่นบ่ ทางใต้ก็มีค่ะพี่น้อง เบิ่งทางใต้อุ้ยนี่ก็มีหลายดอกเลยค่ะพี่น้องหลายดอกหลายดอก อืมบ่เหลียวเห็นได้ค่ะนี่ เหลียวเห็นดอกใหญ่ๆพี่ถ่าดอกหนึ่ง เหลียวเห็นดอกใหญ่ๆพี่ได้บ่ได้เหลียวเห็นได้ดอกน้อยๆที่แรกค่ะ เบิ่งทางใต้ค่ะ ดอกอ้วนๆแม่นพี่น้อง ทางใต้ก็หลายดอกค่ะ นี่ค่ะพี่น้องดอกดอกหนึ่งเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ทั้งพี่อีกค่ะพี่น้อง ดอกเริ่มมีสีขาวๆแน่แหละ เอาได้บ่นี่ เอาได้บ่น้อ อุ้ยอันนี้ตัวทากกินจนเบิดล่ะ เมื่อวานมาบ่ได้ซ่อมเบิ่งทางนี้บ่ได้บ่ได้เหลียวเบิ่งทางใต้ได้อค่ะเมื่อวานนี่ เพราะว่าบ่เคยรู้ว่าทางใต้มันก็ออกหั้นนะ มันขางามๆ เอาไปได้บ่ละบัดนี้ จ้าพี่น้อง หม่องเดียว หม่องเดียว โอ้ย ได้จักดอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกมองเดียวเนาะค่ะ อันเน่าถิ่มก็มีเนาะค่ะเนาะ จ้า ไปต่อจ้าพี่น้อง บ่ตัดตีนให้มันดอกอยากอายตีนเฮ็ด <laughs> ไปต่อจ้า อุ้ย พี่น้องมาเบิ่งซอยกันโอ้ยเหยียบเห็ด เหยียบเห็ดมุนอุยปุย เบิ่งซอยกันค่ะพี่น้องอันนี้คือนำทางได้ค่ะนี่ นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เออ น้ำ เออ โอ้ย จักน้ำจักแมงนี่ค่ะดอกหนึ่ง มาทางพี่ค่ะพี่น้อง ปีกายได้อยู่นี่ล่ะค่ะหลายดอกเลย ก็เลยยางมาเบิ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกบากไง พี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง ค้ำอีกกันนะ <laughs> ทั้งพี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งบ่รู้ว่าสิเอาได้บ่ ดอกนี้คือสิเฒ่าแล้วล่ะ โอ้ยทางนี้ก็มีค่ะพี่น้องดอกหนึ่งคันแมนโอ้บ่แมน เนื้อมันค้ำถือเพชร ดอกนี้คือสิเฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยเสียดายขามันเด้ ขามันเอาได้บ่น้อพี่น้องปนแซบแซบขามันน่ะ เดี๋ยวเบิ่งขามันก่อนสิเอาได้บ่ขามัน เอามาไว้พี่เนาะค่ะเนาะ มองเป็นแปลนพี่ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้มันออกนำทางค่ะพี่น้องทางที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นทางรถ เฮ็ดเป็นทางรถแก่ไม้เห็นไหมค่ะ ปีกายนี่ออกหลายแต่ว่ามันบ่ได้แปลนปานนี้ค่ะพี่น้องปีปีกายนี่มอด มีแต่มอดน้ำมูนี่มอดทั้งนั้นเลย ออกหลายปีนี้ออกบ่หลายค่ะพี่น้องบ่แต่เห็นนี่ล่ะ อืม ดอกนี้ก็ถือกิน มึงนะคะพี่น้องคนจกวก <laughs> ป้าพี่น้องมาเบิ่งค่ะพี่น้อง จุ่มเดียวเนาะค่ะ จุ่มเดียวค่ะพี่น้อง ได้จักดอกหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกดอกค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะ อ่อนซ่อนเนาะค่ะเนาะหกดอก นี่จ้ะพี่น้อง เย้าทายเอารูปกันเด้อค่ะพี่น้อง ไปต่อเนาะค่ะ บ่ตัดตีนให้เบิ่งดอกเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดี เช้านี้ก็มาสวยอีกแล้วจ้าพี่น้อง กระตาท่านไม่มีเห็ด แต่ว่าก็เห็นเห็ดราคาสามดอก ขึ้นมาแล้วรอข้างๆทาง จักรยานจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกเห็ด นี่ค่ะ มื้อนี้สิ เอาแต่ดอกน้อยๆเนาะค่ะบ่เอาดอกใหญ่บ่เอาดอกบานนะนะค่ะ ดอกบานข้าวเดียวฮอดบ้านกะบานเติมอีกค่ะพี่น้อง ท่านได้ใส่ถุงมือเฮ้ยดอกนี้ก็ดีค่ะพี่น้องนี่ ไปก็ไปอบได้เลย ตัดตีนค่ะพี่น้อง เสียบก็ได้ล่ะ แหกมันใส่กระตาสามดอกมันหยังนี่ โอ้ยพี่น้องพี่อยู่พี่ก็มี นี่ค่ะ อันนี้ดอกน้อยๆมัน ดินมันแตกโผล่ขึ้นมา มันซุมือค่ะพี่น้องเฮ็ดก็ได้ ได้ซุมือใส่กระต่ายแหกมันก่อนเนาะค่ะเนาะ ได้ซุมือค่ะเฮ็ด มือละกระต่ายใหญ่ๆ กับถุงผ้า หาเต็มกระต่ายแล้วก็มาเทใส่ถุงผ้าไว้ เมื่อยค่ะพี่น้องกลับไปบ้านก็บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าดอกค่ะ เก็บไปแล้วก็ได้เมื่อย <laughs> เก็บไปแล้วก็โอ้ยเมื่อคืนเมื่อวานนี่บ่มีแห้งอีหลีค่ะเมื่อยแห้งเมื่อยคัก เมื่อยเพราะว่ามันมันต้องตื่นแต่เช้าเด้ค่ะมันต้องตื่นแต่เช้าล่ะค่ะ ก็ย่างป่าพร้อมก็มักพร้อมล่ะค่ะพี่น้องก็มักย่างป่า มักหาเห็ด ถ่ายอยากถ่ายสู้ดอก คลิปก็เลยยาว ขอบว่ามันงามพี่น้องมันอ่อนซ้อน เย้าเก็บเองเย้าก็อ่อนซ้อนขนาดเห็นซุมือก็ยังอ่อนซ้อนใครแน่ตาบ่ห้องทันเด้เที่ยแรกก็ห้องอยู่ ห้องกวางตื่นก็เลยบ่อยากห้องโอ้ยตาย กวางก็แล่นต่ำต้นไม้แล่นต่ำ พุ่มไม้ทั่วทิพย์ทั่วแดน นี่จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆก็เป็นบางดอกค่ะราคาดอกเดี๋ยวบ่งามคักๆก็บ่เอา ค่ะไปต่อจ้ะพี่น้องได้แล้วสี่ดอกเนาะค่ะ บ้านนี้ไปซ่อมเบิ่งเห็ดดำกับบ้านไหนไง ต่อจ้าได้แล้วสี่ดอกค่ะพี่น้อง อ้าวคือบ่ดับ เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ยังอยู่ข้างๆทางหม่องเก่าแล้วค่ะนั่นจักรยานค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่บุเนาะ เดี๋ยวยังอยู่หม่องเก่าอยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อเย้าเสียบกล่องกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่นี่จ้ะพี่น้อง ถุงมือบ้านได้ใส่ หนามพร้อมแม้มีหอดหนาม เห็นบ่ค่ะนี่ค่ะพี่น้อง เปลี่ยนรูปแบบใหม่ก่อนค่ะคลิปบ่ปัง <laughs> คลิปบ่ปังค่ะพี่น้องโอ้ตายน้ำ ตัดตีนให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าสิบ่ทายสู่ดอกดอก นี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจังสิบ่งามล่ะค่ะพอพอมันนิ่มเนาะค่ะเบิ่งแน่ค่ะ ก็สิได้แต่ดอก ดอกอ่อนๆ แซ่บอยู่ดอกอ่อนๆน่ะ แต่ว่าดอกแก่เย้าก็บ่กินคือกันล่ะเย้าบ่มักดอกแก่แต่ว่าหังมักมักขาแก่ๆ ปนแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อขามัน ขาแก่ๆเด้อพี่น้องปนแซ่บเพราะว่ามันคือเห็ดปวก คือเห็ดปวกนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะหกดอกเนาะ ไปต่อจ้า <coughs> คือมันลักมีอีกอยู่ติอยู่นี่ก็ได้ เบิ่งจ้ะพี่น้องยังมันได้ไปใส่อยู่ โอ้ย <laughs> ดอกเห็ดไหม ขาเพิ่นคืออยู่ตื่นแท้ ท่านได้ไปใส่อยู่ได้อค่ะพี่น้องยังอยู่หม่องเก่าอยู่เด้เนี่ยมื้อนี้ย่าบ่ไปหาใส่ไก่ดอกค่ะบ่ย่างไปไกลๆทั้งพูนดอก เพราะว่ามันได้จูงจักรยานไปนะคะ จูงจักรยานบืนหม้อ ไปต่อจ้าพี่น้อง เบิ่งนะค่ะพี่น้องขึ้นมาพี่อีกสองดอก ทั้งพี่ พี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกนี้ เอาได้บ่เนาะดอกนี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเสียบกล้องก่อน จ้าตัดตีนค่ะพี่น้อง ตัดตีนลองเบิ่ง อืม โอ้ยเอาบ่ได้ค่ะพี่น้อง ดอกนี้เอาได้อยู่ บ่อยากเอาดำๆไปนำ ไปฮอดบ้านไปทำความสะอาดพี่น้องเอ้ยมีแต่อันดำๆดอกเห็ดดอกอื่นก็ดำๆไปนำกันไปเบิด <laughs> ไปต่อจ้าพี่น้อง งามเนาะค่ะเนาะขนาดนั้นโดนเห็ดออกโดนแล้วยังงามเนาะค่ะเนาะเห็ดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้า จ้าพี่น้องเบิ่ง ดอกงามเนาะพี่น้องเนาะ พี่ค่ะดอกน้อยๆมันดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง อันพูนค่ะพี่น้องดอกหนึ่งเห็นบ่ค่ะ มาเอาดอกนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก็ยังมีออกไม่แต่พืชแต่พืชได้ค่ะพี่น้องมันแห้งก็ได้ แห้งก็ออกแต่ว่าหังดอกก็ ก็ธรรมดาเนาะมันออกโดนหลายมันก็เป็นขาเน่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย <laughs> โทษได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ระบบเสียบระบบเสียบพี่น้องระบบเสียบ <laughs> เหยียบเห็ดบ่ หมดเว้ย เห็ดป่านี่งามอยู่ขางาม เนาะ ขางามอยู่ โอ้ย ย่องมาเดี๋ยวพ่อข้าว เบิ่งพี่น้อง กุจีมัน หมุนมากิน ย่องบ่ได้พ่อข้าวเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าขางามอยู่พี่น้อง นี่จ้า ไปต่อจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง แห้งละ แห้งแล้วก็ยังมีเห็ดค่ะพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้ แต่มันมันอยากออกหลายสักปีนี่ นี่ค่ะพี่น้องสองดอก เฮ้ย จับถือโตทากนิ่มหยะโลด สามดอก ได้ละสามดอก อันเหลียวเห็นทั้งพี่มันแต่มันเห็ดหยังค่ะพี่น้อง เท่าทิมละคือ ป้าพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องบ่มีคนมาเห็นมันมันเกิดอยู่ในป่า อันนี้ก็คือสิเอาบ่ได้แล้วนะ เออมึงแน่ค่ะพี่น้องเหลืองเบิดล่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งดอกนี่ค่ะพี่น้อง เอ้ยบ่มีคนเห็นมันเนาะ มันมาออกเล่อยู่ในป่า <laughs> ป่าน้ำนะไม่มีผู้ใดมาเห็นมัน ทั้งหมู่บ้านเจ้าก็บ่ได้ย่างมาทั้งพี่ มันย่างมากก็บ่เห็นมันดอกว่า บอกเพิ่นว่า ไปค่ะพี่น้องไปต่อจ้ะ ได้สามดอกก็พอแล้วล่ะ พุ่นย่างไปทางพุ่น ออกหลายโพด ไปต่อจ้า จ้าพี่น้อง ก็ได้หลายแล้วเนาะค่ะเนาะจังน้อยเย้ากับพาพี่น้องเมื่อแล้วเนาะค่ะ ก็เลยถ่าย เฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอน ขึ้นจักรยาน นะคะ จ้าพี่น้อง สามดอกค่ะ คลิปมันยาวโพด ไปต่อจ้ะ ใกล้เต็มกระตาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งดอกที่จงไว้เนาะ แม่นบ่เนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยเบิ่งแหน่ ยังคือจังหลูดเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้ เบิ่งดอกมันเหี่ยวๆแม่ค่ะ โอ้ยเอา เก้าล่ะ เสียดายดอกน้อยๆนึงวะนี่ สองดอกนี่จงไว้ค่ะพี่น้อง มาเอาทางพี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่งดอกน้อยๆก็มี นี่ ดอกนี้ก็เอา ดอกนี้ก็เอาค่ะพี่น้อง บางหันได้หลายดอกอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายลง เป็น ขี้ข้านฮอตไทยวิดีโอล่ะค่ะพี่น้อง เมื่อยคัก บัดนี้สิพาพี่น้องเมื่อเด้อบัดเนาะค่ะ เมื่อก็สิล่นกระตาพอดีล่ะเนาะค่ะ สิถ่ายไปเบิ่งจักรยานเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้ะ จ้าพี่น้องเบิ่งค่ะ จุ่มเดียวมองนี่ค่ะพี่น้องเย้าคุ้มเปิดโทรศัพท์บ่ได้ เป็นห้ามยังโทรศัพท์ก็ได้ เอาค่ะจุ่มเดียวมองนี่ก็เต็มกระตาพอดีเลยค่ะพี่น้องแต่ดอกงามๆเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่ง ช่วงท้ายเนาะค่ะเนาะท้ายๆสักก่อนเนาะค่ะท้ายๆก็สิ อันจักรยาน พี่น้องเบิ่งค่ะ สั้นกิ่งดิ่งไป พุ่นนะคะข้างล่างพุ่นละค่ะหนทาง ลงไปกับ แล่นลงพุ่นละค่ะพี่น้องบ่แล่นลงก็เกาะน้ำต้นไม้ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ค่ะยาก็สิตัดตีน ก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัดตีนให้พี่น้องเบิ่งก่อน นั่ง นั่งสำบายเลยเด้ค่ะนี่พี่น้องนี่ ย่านตก มื้อนี้บ่เฮ็ดคลิปยาวจักสิยาวคือเก่าก็บ่จักบุ เสียดายนะค่ะถ่ายแล้วแล้วก็เสียดาย ส่วนสิได้แต่ละคลิป ย่างว่าซั่น วันนี้สิเฮ็ดคลิปใหม่มันหัดบ่มีสวัสดี อืม โอ้ดีอยู่ตัวนี้ ว่ามันขาสิเน่า ขาบ่เน่าพี่น้อง โอ้ยลืมถ่ายรูปอีกแล้ว ก็ไปยังดอกถ่ายไว้แล้ว ยังจงไว้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ดอกดอกดอกแรกฉันคิดว่ามันดอกเดียว ตัดขาแล้วเรียบร้อยเอ้าแล้วไปเฮ็ดพะวอพะแว่อยู่แต่บักหลายดอก พุ่นนะคะขาเป็นเบิ่นอยู่ทางพุ่นทางหลังทางพูนเห็นบ่ค่ะ ขาเป็นเบิ่นอยู่พุ่น <laughs> ตัดแหละ โอ้ยยุงก็ได้แต่มันหลาย หมู่บ้านก่อนนี่เห็นเข้าเจ้าขึ้นมาอยู่นะสงสัยเข้าเจ้าบ่บ่ทันได้ มันทันได้เกิดคันแม่นเนาะ แต่บ่มีคนขึ้นมาอีก มัน มันมีแต่ผู้ชายได้ขึ้นมาหม้องนี้ค่ะบ่มีผู้หญิงขึ้นมาได้ผู้หญิงเขาเจ้าบ่ขึ้นเด้ โอ้ยยุงก็กัดดังกัดหน้าผาก ส่วนหอจักรยานเต็มกระตาล้นกระตาพอดีพี่น้องเลย หิวข้าว มาสวยๆก็กินตั้งแต่อัน ตำข้าวปุ้นนะคะพี่น้องมื้อเช้านี่กินตำข้าวปุ้นใส่เห็ด บ่ได้นึ่งข้าวแต่ว่าป่นเห็ดไว้อยู่ป่น ป่นขาเห็ดเผิ้งหวานไว้ โอ้โอ้ยยุง โอ้ยดอกนี่แหละค่ะพี่น้อง เสียดายเนาะได้แต่ดอกก็เอาตัว ดอกงามบาสันมึงเนี่ยฮอนกะตา <laughs> เมื่อวานนี่ก็ฮอนจังซี่ล่ะค่ะฮอนกะตา ค่ะพี่น้อง จะได้เต็มกะตาเนาะได้เฮ็ดอันดอกเห็ดเผิงขาลายดอกสีแดงๆสองดอก เห็ดผึ้งขาลายหัวส้มสองดอกค่ะจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสิลงโอ้ยอย่าพึ่งค่ะ ไปล่าอยู่จักรยานพุ่นละเนาะค่ะเนาะไปต่อค่ะ จ้าพี่น้อง สิเมื่อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เอาค่ะ มีคนยางมาอยากอายเว้าค่ะพี่น้อง พอกันคลิปไหมค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆจ้า